สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านใน Channel ขวัญลามาเซียครับเจอกันในวันพุธที่ 1 ตุลาคม 2568 ติดตามข่าวสารของบาร์เซโลนาครับแล้วก็ค่ำคืนนี้ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสนัดที่ 2 เราจะเจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับก็เตะในเวลาตี 2ต้องบอกแบบนี้นะว่า UCL รอบนี้เนี่ยมันมีโควต้าให้พลาดหรือว่าสะดุดได้อย่างปีก่อนเนี่ยเราก็แพ้โมนาโกในนัดแรกเลยนะครับแต่เราก็ยังผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแบบอัตโนมัติติด1ใน 8 ได้แต่หลายคนก็บอกว่าด้วยความที่เลยเคยมีความแค้นฝังลึกกับเปเชแล้วก็ฮันซี่ฟลิกเนี่ยก็เป็นกุนซือจอมล้างแค้นด้วยนะครับอยากจะให้ทีมเนี่ยคว้าชัยชนะในนัดนี้ให้ได้อ่ะก็เดี๋ยวเรามาดูความพร้อมกันนะครับว่านักเตะคนไหนได้รับบาดเจ็บทั้งของทางฝั่งบาร์ซ่าแล้วก็ของฝั่งเปเชด้วยนะลงเล่นได้ไม่ได้แล้วก็คาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงพร้อมกับการฟันธงสกอร์นะครับรวมไปถึงบทสัมภาษณ์นะฟิกก็โดนนักข่าวถามครับเรื่องของอาราโคที่การพบกันครั้งล่าสุดเนี่ยอาราโคโดนใบแดงแล้วก็ถือว่าเป็น ปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ทีมแพ้นะฟิกตอบยังไงเดี๋ยวมาฟังแล้วก็นักข่าวเนี่ยพยายามถามขยี้นะครับบอกว่าช่วยเปรียบเทียบระหว่างยามาลกับ จามาลมูเซล่าแล้วก็ฟอเรนเวียสที่คุณเคยร่วมงานด้วยหน่อยว่าใครเก่งกว่ากัน <laughs> ฟิกตอบยังไงเดี๋ยวมาติดตามด้วยนะครับแล้วก็มีเรื่องของชูสกุนเด้นะแมนซิตี้เนี่ยให้ความสนใจอย่างจริงจังและอาจจะหวนกลับคืนมาล่าตัวในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับผมเก็บข่าวมาฝากครบถ้วนขอคนละ1ไลค์นะฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนครับ EBC Financial Group แพลตฟอร์มลงทุนด้านการเงินที่ปลอดภัยและกราฟเสถียรที่สุดครับใครที่นะเล่นหุ้นเทรดทองแนะนำโบรกเกอร์เจ้านี้เลยนะครับก็สามารถเปิดบัญชีได้ตอนนี้เขามีกิจกรรมด้วยนะแจก iPhone 17 Pro Max นะครับ iPad Air Apple Watch AirPods โอ้โหนะของรางวัลเยอะแยะมากมายร่วมสนุกได้นะครับกับทาง EBC จนถึงวันที่ 17 ตุลาคมเข้าไปดูรายละเอียดครับได้ที่แฟนเพจ EBC Thailand นะครับก็ขอฝากเพื่อนๆด้วย เดลิก Sensitive Cream for Men ครับใครยังไม่เคยใช้ขอแนะนำเลยนะครีมไข่แห้งเจ้าแรกของไทยครับลดอาการอับชื้นลดการเสียดสีเวลามีเหงื่อออกตรงง่ามขาของเราตรงข้างไข่ของเราเนี่ยจะไม่มีกลิ่นเหม็นนะครับหรือจะใช้ตามนะข้อพับ ทาหลังคอ ทาหลังหูก่อนออกจากบ้านใช้งานได้หมดเลยนะเขาก็จะมีโปรโมชั่นส่วนลดให้นะครับ 20% 30% นะก็กดเข้าไปสั่งซื้อได้นะที่ลิงก์ด้านล่างหรือจะกดที่ตะกร้าในคลิปของผมเพื่อสั่งซื้อก็ได้นะครับก็ขอฝากด้วยแล้วก็กิจกรรมในเดือนนี้นะเดี๋ยวจะมีของมาแจกอีกนะครับแล้วก็เดือนก่อนสำหรับเสื้อบาร์ซ่าประกาศผลในวันจันทร์หน้านะใครที่ร่วมสนุกแล้วก็รอติดตามได้ว่าท่านจะเป็นผู้โชคดีหรือเปล่านะครับ ฝาก Captain Wash and Garage ครับนี่นะบริการรถยนต์ครบวงจรครับไปที่นี่ได้เลยอยู่ซอยสายไหม 56 แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะย้ายที่ใหม่แล้วก็ฝากติดตามเอาไว้นะครับเบอร์โทร 064-635-4525 ฝากไว้ด้วยนะแล้วก็ TrueVisions Now ย้ำอีกทีใครที่มองหาช่องทางในการรับชมฟุตบอลลาลีกาหรือยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับนี่ TrueVisions จัดให้เช่นเดียวกับเกมในค่ำคืนนี้ด้วยนะที่บาร์ซ่าจะเจอกับเปแอสเชเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถ สมัคร TrueVisions Now นะครับเพื่อรับชมได้มีทั้งแบบรายเดือนแล้วก็แบบรายปีนะเป็นแบบ Season Pass นะครับก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ TrueVision ได้เลยฝากไว้ด้วยนะครับเรื่องแรกของเราวันนี้เรามาดูเรื่องของผลประกอบการกันนิดนึงตรงนี้แหละครับที่มันมีผลกระทบกับเรื่องของ เพดานค่าเหนื่อยโดยตรงนะหลายคนตั้งคำถามว่าเอ้ยทำไมบาร์ซ่าก็ไม่ได้เซ็นนักเตะแพงไม่ได้ซื้อเยอะ แค่ขนาดแรดฟอร์ดเนี่ยก็ยังลุ้นแทบตายว่าจะลงทะเบียนได้หรือเปล่านะครับก็คือบาร์ซ่ามีการประกาศผลประกอบการในฤดูกาล 2024 ถึง 2025 ออกมาแล้วปรากฏว่า นะรายได้เงินสุทธิเนี่ยขาดทุน 17 ล้านยูโรสโมสรระบุนะครับว่าผลประกอบการปกติเนี่ยมีกำไร 2 ล้านยูโรแต่รายการพิเศษเนี่ยทำให้ติดลบรายการพิเศษคืออะไรก็คือเรื่องของการก่อสร้างสนามคัมป์นู แต่ถามว่ามีผลไหมคือเงินตรงส่วนนี้เนี่ยมันเป็นเงินกู้ยืมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบาร์ซ่าก็เตรียมแผนรับมือในการขาดทุนเอาไว้อยู่แล้วคือผมว่ามันก็เป็นเรื่องปกติเข้าใจได้คือเงินทั้งหมดอะส่วนใหญ่มันต้องเอาไปลงทุนกับเรื่องของการก่อสร้างสนามไหนจะค่าเช่าสนามที่จะเตะชั่วคราวอีกนะครับพอหักลบกบหนี้ออกมาแล้วเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นติดลบอยู่ 17 ล้านแต่บาร์ซ่าก็ไม่ได้หวาดวิตกอะไรนะครับก็เชื่อมั่นว่าในฤดูกาล 2025 ถึง 26 เนี่ยจะกลับมาทำกำไรได้อย่างน้อยๆ 4 ล้านยูโรนะก็ตั้งเป้าว่าจะ เป็นฤดูกาลที่ 3 ติดต่อกันครับที่ทีมเนี่ยทำกำไรได้จากผลประกอบการปกติ นะถามว่าซีเรียสขนาดนั้นไหมก็ ถือว่าไม่ได้แย่เท่ากับก่อนหน้านี้เพราะว่าย้อนกลับไปในช่วงที่เป็นโควิดแรกๆอ่ะนะก่อนที่จะใช้คันโยกทางเศรษฐกิจเนี่ยโอ้โหมีปีปีหนึ่งเนี่ยแม่งติดลบเป็น 40-50 ล้านยูโรนี่ถือว่า17ล้านนี่ดีขึ้นแล้วนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือบาร์ซ่าก็เป็นคลับที่ไม่ได้หวังผลกำไรเพราะฉะนั้นเนี่ย นะมันก็ไม่ได้มี ผลกระทบในระยะยาว นะก็บอกแบบนี้ดีกว่าแต่ถามว่าณ ตอนนี้เนี่ยมันสร้างความหวาดวิตกไหมก็อาจจะเป็นที่เรื่องของเพดานค่าเหนื่อยเพราะว่าด้วยกฎของลาลีกาเขาก็จะเอาไอ้ตัวเลขติดลบ17ล้านเนี่ยมา หักออกจากเพดานค่าเหนื่อยนะครับก็ไม่ได้แปลกใจว่าทำไม salary limit ของสโมสรเนี่ยมันถึงลดน้อยลงจากเมื่อฤดูกาลก่อน นะครับก็ขอให้จัดการให้มันดีแล้วกันนะจะทำอะไรก็ทำไปเถอะแต่ขอให้ มันหลุดพ้นจากสถานการณ์แบบนี้ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ มาดูเรื่องของชูสกุนเด้นะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์จากเดโก้ครับผู้อำนวยการสโมสร นะออกมายืนยันเลยครับว่าแมนซิตี้ได้สอบถามเข้ามาถึงกุนเด้เมื่อตอนช่วงตลาดซัมเมอร์ นะแต่ไม่ได้มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการมาให้กับบาร์ซ่านะครับสนใจจริงมีติดต่อเข้ามาจริงแต่ไม่ได้ยื่นมาให้ นะครับก็ ไม่แปลกเพราะว่าแมนซิตี้ของเป๊ปกวาร์ดิโอล่าเนี่ยเขาต้องการผู้เล่นในตำแหน่งแบ็คขวา นะคือตอนนี้เนี่ยเขาต้องเอามาเตอุสนูเนสไปเล่นเฉพาะกิจนะจากกองกลางเนี่ยโยกไปเล่นแล้วเราได้เห็นศักยภาพของกุนเด้ในปีที่ผ่านมาก็ไม่ได้รู้สึกแบบแปลกใจว่าทำไมซิตี้ถึงอยากได้ นะครับก็สื่อบอกว่าให้รอติดตามดูในช่วงซัมเมอร์ 2026 ว่าซิตี้จะกลับมาพร้อมกับข้อเสนอครั้งใหม่หรือไม่ นะแต่ว่าเห็นจากฟอร์มเห็นจาก อะไรต่างๆแล้วอ่ะกุนเด้เป็นหนึ่งในคนที่บาร์ซ่าห้ามขายออกไปเด็ดขาดเลย นะครับ มาดูเกมในค่ำคืนนี้ครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสนัดที่2ครับเราจะ เล่นที่มอนจูอิกนะเอสตาดีโอลิมปิกลุยส์กอมบานีสนะครับรับการมาเยือนของปารีสแซงต์แชร์กแมง นะในการพบกันหนล่าสุดเป็นรอบน็อกเอาท์หลายคนจำกันได้เลกแรกเนี่ยเราบุกไปชนะเปเช 3-2 นะแล้วก็เลกที่2เนี่ยเราแพ้ 1-4 เพราะว่าโรนัลด์ อาราโคโดนใบแดงก็เลยทำให้รูปเกมเปลี่ยนไปในทันทีเลยนะครับบาร์ซ่าก็ตกรอบด้วยน้ำมือของเปแอสเช วันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแต่ไม่ได้เป็นรอบน็อกเอาท์เป็นรอบ league phase ก็อย่างที่บอกมันก็ยังมีโควต้าให้แพ้ได้แต่อยากชนะแหละ นะครับด้วยการที่1เล่นในบ้านด้วยนะ2ก็มีความแค้นต่อกันมาอยากจะให้ฮันซี่ฟิกเนี่ย ช่วยล้างแค้นให้หน่อยนะครับมาดูความพร้อมกันสักเล็กน้อยนะฝั่งของเปเชเมื่อวานเนี่ยเขาลงทำการฝึกซ้อมที่สนามปรากฏว่าวีตินยากองกลางคนสำคัญของพวกเขาเนี่ยนะ ไม่สามารถซ้อมจนจบ session ได้ก็ใช้คำว่ามีความเสี่ยงที่อาจจะ ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงไม่ได้นะครับก็อาจจะมีชื่อเป็นตัวสำรองคอยเปลี่ยนลงมาในช่วงครึ่งหลังแต่สภาพร่างกายเนี่ยไม่เต็มร้อยแน่นอนนะครับในขณะที่ควิชา ควาชเคเลีย อุสมันเดมเบเล่แล้วก็ดูเอครับไม่ได้เดินทางมากับทีมด้วย3คนนี้ ตัดออกไปได้ 100% คือลงไม่ได้แน่ๆฟาบินลุยส์กับชัวเนเวสนะครับรอเช็คความฟิตว่าจะพร้อมลงสนามได้หรือไม่ นะเท่ากับว่าเปเชก็พิการเหมือนกันนะตัวเจ็บก็เยอะ นะครับนี่ยังไม่มีรูปของมากินยอสอีกคนหนึ่งนะที่จะลงไม่ได้เหมือนกันฝั่งของบาร์ซ่าครับโจนกาเซียอันนี้ไม่ได้แน่ๆแล้วเข้ารับการผ่าตัดแทเซเกนเฟมินโลเปสกาบีแล้วก็ราฟินยาส่วนในภาพเนี่ยอเลฮันโดบาลเด้เป็นเครื่องหมายคำถามนะก็กลับมาได้แล้วนะครับแต่จะถึงขั้น สตาร์ตตัวจริงในเกมวันนี้เลยไหมก็ต้องวัดใจฮันซี่ฟิกอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าโดย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยฟิกนักเตะที่เพิ่งหายเจ็บกลับมาเขาจะไม่ค่อยส่งลงเป็นตัวจริงในทันที นะครับ มาดูบทสัมภาษณ์กันหน่อยครับฟิกโดนนักข่าวถามเรื่องของอาราโคครับว่าเนี่ยในการพบกันครั้งล่าสุดกับเปเชเนี่ยอาราโคโดนใบแดงแล้วคุณยังไว้วางใจในตัวเขาอยู่หรือไม่ ฟิกบอกว่าผมยังไม่ได้ตัดสินใจเรื่องของคู่เซนเตอร์ในเกมนี้นะว่าใครจะลงสนาม สิ่งที่เคยเกิดขึ้นในอดีตเนี่ยมันใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไปแล้วตอนนี้มันแตกต่างออกไปสำหรับผมสถานการณ์มันไม่เหมือนเดิมและผมก็มั่นใจในตัวนักเตะทุกคนของผมอย่างที่สุดอาราโคเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมเขาได้แสดงให้ทุกคนเห็นแล้วในเกมนัดที่ผ่านมาแล้วผมก็มีความสุขในตัวเขามากๆผมชื่นชมฟิกอย่างหนึ่งคือเป็นคนพูดแบบสร้าง พลังบวกให้กับนักเตะภายในทีมได้ดีมากๆนะครับก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าอาราโคจะสตาร์ตตัวจริงหรือไม่ คนต่อไปที่ฟิกพูดถึงคือเปรดี้ครับฟิกบอกว่าเปรดี้เนี่ยเอาจริงๆนะเป็นหนึ่งในกัปตันทีมได้เลยนะแล้วด้วยตำแหน่งของเขาบทบาทของเขาเนี่ยเขาถือว่าควรจะเป็นหนึ่งในผู้นำของทีมผมรับฟังความคิดเห็นของเปรดี้ตลอดเรามีการพูดคุยกันอยู่เสมอและสิ่งที่สำคัญเนี่ยคือการได้ยินมุมมองที่แตกต่างจากตัวของนักเตะ แล้วผมก็รับฟังเอามาปรับใช้กับ ขุมกำลังในทีมนี่นะคือก็หมายความว่าฟิกเนี่ยเขา ให้ความเคารพในตัวของเปดรี้มากๆก็ไม่แปลกครับฟอร์มดีขนาดนี้โค้ชก็ต้องเชื่อใจเป็นธรรมดา แล้วก็แรดฟอร์ดนะครับฟิกบอกว่าแรดฟอร์ดเนี่ย ในเกมกับนิวคาสเซิลเขาถือว่าเป็นคนที่มีความสำคัญ มากๆและการยิงได้2ประตูเนี่ยมันช่วยเสริมสร้างความมั่นใจให้กับแรดฟอร์ด การย้ายมาจากพรีเมียร์ลีกแล้วก็ลงเล่นในลาลีกามันไม่ใช่เรื่องง่ายในแง่ของการปรับตัวเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงแต่ตอนนี้แรดฟอร์ดกำลังทำผลงานได้ดีได้น่าประทับใจนะผมก็ขอชื่นชมเขาด้วย ได้ลุ้นเลยเพราะว่าราฟินญาไม่อยู่ไงผมว่ายังไงแรดฟอร์ดก็น่าจะได้ออกสตาร์ตตัวจริงนะครับอีกคำถามหนึ่งนะคือผมดูแล้วเนี่ยแม่งเป็นคำถามเสี่ยม นะคืออยากจะได้ คำตอบที่ดราม่าเพื่อที่นักข่าวจะได้เอาไปเล่นข่าวต่อเอาไปทำประเด็นต่อได้นะครับยิงคำถามใส่ฟิกครับบอกว่าเนี่ยคุณคิดว่าลามินยามาลเนี่ย นะ much better ดีกว่าจามาโมเซล่าแล้วก็เฟรนเวสหรือไม่ ฟิกก็คิดนิดนึงก่อนที่เขาจะตอบ นักเตะทั้ง3คนเนี่ยเทียบกันไม่ได้ ยามาลเป็นอัจฉริยะอย่างแท้จริง แม้ว่าเพิ่งจะอายุ18ปีเขาก็สามารถตัดสินเกมได้เพียงลำพังเขาฉลาดมากแล้วก็อายุยังน้อยดังนั้นเขามีบางสิ่งที่ต้องเรียนรู้เราสนับสนุนเขาในเรื่องนี้ผมมั่นใจว่าเขาจะกลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของวงการฟุตบอลเท่าที่เคยมีมาแน่นอน นะครับ ออกตัวก่อนเลยประโยคแรกบอกว่า comparable อ่ะไม่สามารถเอามา compare เอามาเปรียบเทียบกันได้ เนี่ยฟิกคือเป็นคนที่ไม่ตายไม่อันนี้ก็ต้องขอชื่นชม นะครับ เขาก็ตอบดีนะเขาก็เลือกที่จะชม นักเตะที่ตัวเองมีโดยที่ไม่ต้องเอาไปเปรียบเทียบกับคนอื่น นะฟิกทำได้ดีแบบนี้ตลอดอันนี้ก็ต้องชมเขาด้วย นะครับ แล้วก็เรื่องของการเจอกับเปแอสเช นะฟิกบอกว่า เกมนี้เนี่ยจะเป็นการแข่งขันที่แตกต่างจากเมื่อหลายปีก่อนเรากำลังเล่นกับทีมที่ดีที่สุดในโลกเพราะว่าเปแอสเชเพิ่งคว้า UCL มา มีโค้ชลุยส์เอริเก้แล้วก็มีนักเตะที่ยอดเยี่ยมมากๆมันก็ถือว่าเป็นความท้าทายครั้งยิ่งใหญ่ในอาชีพของคนการเป็นโค้ช อย่างผมเหมือนกัน เรามาฟังเปรดี้กันบ้างนะครับหลายคนตอนนี้นี่ตกหลุมรักเปรดี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอาจริงๆไม่ใช่แค่แฟนบอลผู้ชายนะครับผมเคยพูดคุยกับแฟนบอลผู้หญิงหลายคนน่ะพอเขานั่งดูเปรดี้เล่นน่ะเขาก็อาจจะชื่นชอบในเรื่องของฝีเท้านะครับชื่นชอบในเรื่องของ ความสามารถ นะ หรือบางคนอาจจะชอบในความถ่อมตัว นะบางคนอาจจะชอบในเรื่องของรูปร่างหน้าตามีความแบบกระปุกกระปิกความ น่ารักอะไรอย่างนี้นะครับเปดรี้พูดถึงการเจอกับเปเชครับ บอกว่า ถ้าเกิดว่าพวกเขาไม่ใช่ทีมที่ดีที่สุดในโลกเนี่ยเขาก็ เปเชก็อาจจะเป็นหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในยุโรป เปเชพิสูจน์ได้เห็นแล้วเมื่อฤดูกาลก่อนแล้วเราก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ในสนามเช่นเดียวกัน ถ้า2ทีมต้องการครองบอลและใครที่ควบคุมแดนกลางได้จะได้เปรียบเราเนี่ยเล่นด้วยความกล้าหาญและผมเชื่อว่าเราจะคุมแดนกลางได้ความพ่ายแพ้ แล้วก็ต้องตกรอบโดยน้ำมือของเปเช ในฐานะแฟนบาร์ซ่าทุกคนเนี่ยรู้สึกเหมือนตอนนี้ อยู่ห่างจากการเข้ารอบเพียงแค่ก้าวเดียวเท่านั้นนะหมายถึงในปีนั้นนะปีที่ อาราโคโดนใบแดงนั่นแหละ เปดรี้บอกว่ามันเป็นเกมที่ยากมากและเราก็อยากจะแก้มือในครั้งนี้ทุกคนอยากจะลงเล่นในแมตช์ใหญ่ๆโดยเฉพาะการเจอกับหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในโลกมันจะต้องเป็นเกมที่ สนุกแน่นอน นะครับก็ไม่ได้มีการแบบ ดูถูกอะไรแบบนั้น นะคือเปดรี้ก็เป็นคน เจียมตัวตามในแบบฉบับของเขา นะครับ อีกคนหนึ่งที่ผมเก็บมาฝากคืออัชราฟ ฮาคิมีครับแบ็คขวาของเปเช โดนนักข่าวถามถึงการรับมือกับลามินยามาโอเคอาจจะอยู่คนละฝั่งนะครับแต่ว่าเพื่อนของเขาอ่ะต้องดวลกับยามาโดยตรงก็คือนูโนเมนเดส ฮาคิมีบอกว่ายามาจะต้องเผชิญหน้ากับแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดในโลกนั่นก็คือนูโนเมนเดสเขาแสดงให้เห็นแล้วว่าสามารถหยุดยามาได้ก็เคยเจอกันมานะแล้วก็ในเกมทีมชาติโปรตุเกสกับเยอรมันสเปนก็ดวลกันมาก่อน เมนเดสแสดงให้เห็นแล้วว่าการแข่งขันในนัดอื่นๆเนี่ยเขาก็ทำได้ดีและผมก็เชื่อว่าเขาจะหยุดยั้ง ฟอร์มการเล่นของยามาลได้แน่นอน ก็สำคัญนะเพราะอย่างที่เราเห็นนะครับในเกมกับโซเซดัดยามาลลงมาแล้วไอ เซจี้โกเมสโอ้โหโดนจี้โดนเลี้ยงบอลแตะบอลลอดดากถ้าเกิดนูเนส ประกบติดยามาลได้ลดพิษสงของยามาลลงผมว่าเกมรุกของบาร์ซ่าก็ลดประสิทธิภาพลงด้วย นะครับก็รอดูว่าการดวลของคู่นี้จะเป็นอย่างไร เรามาดูรายชื่อที่คาดกันหน่อยนะครับจากเว็บไซต์ WhoScored นะ ก็ ดูจากรายชื่อแล้วเนี่ยทางฝั่งบาร์ซ่าอาจจะมีติดติ่งนิดนึงก็คือบาจี้นะผมว่าน่าจะเป็น ยามาวแหละสตาร์ตตัวจริงเกมนี้เลยบาจี้ก็ drop ไปก่อนส่วนที่เหลือ โอเคนะครับผู้รักษาประตูเป็นเชสนี่ แนวรับอาจจะเป็นเคราดมาตินไปก่อนเพราะอย่างที่ผมบอกว่าฟิกเนี่ย ใครที่เพิ่งหายเจ็บกลับมาเขายังไม่ได้แบบปุ๊บปั๊บส่งลงทันทีอาจจะเป็นมาตินประจำการฝั่งซ้าย นะครับแล้วก็ฝั่งขวาเป็นกุนเด้ตรงกลางครับคริสเซนเซนกับอาราโคเป็นคู่นี้แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็น โดยส่วนตัวนะผมว่าน่าจะเป็นอาราโคกับเปาคูบาซี่ นะครับคู่กลางแฟรงกี้เดยองกับเปดี้แบเบอร์แนวรุกฝั่งซ้ายแรดฟอร์ดกลางรุกโอโมกลับมาเพราะว่านัดก่อนกับโซเซดัดเนี่ยโอโมได้พักเต็มๆนะครับแล้วก็ฝั่งขวานะเป็นลามินยามาวหน้าเป้าเนี่ยเป็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ หรืออาจจะเป็นเฟรันตอเรสนะอันนี้ก็ตอบยาก เดาใจฟิกไม่ออก คือบางทีเดาว่าเป็นเฟรัน ก็เป็นเลวานบางทีเดาว่าเป็นเลวานก็เป็นเฟรันนะครับอันนี้ต้องรอดูหน่อย ส่วนฝั่งเปเช่ผู้รักษาประตูครับก็เป็นลูคัส เชเวเลียนะในด่านคนใหม่ที่เขาเซ็นเข้ามาก็ฟอร์มดีนะ ใช้ได้เลยนะครับแบ็คขวาไฮคิมี่แบ็คซ้ายเมนเดสคู่เซนเตอร์ก็ไม่มีมากินยอสครับต้องใช้เป็นซาบันยี่จับคู่กับปาโช นะอันนี้ผมว่าอาจจะ มีจุดอ่อนที่แตกต่างจากมากินยอสสักหน่อย ตรงกลางโอ้โห ฟาเบียนลุยอันนี้น่าจะได้แล้วก็ถ้าเกิดวิตินยากับชัวเนเวสไม่ได้เนี่ยก็อาจจะต้องใช้เป็น เซเอเมลี่ นะแล้วก็เขาให้เป็นลีคังอิน ขยับจากแนวรุกลงไปเล่นกองกลางไหวเหรอ ผมว่าน่าจะเข็นเนเวสลง นะครับเป็นฟาเบียนลุย แซเอเมลี่แล้วก็เนเวส แนวรุกครับ อิบราฮิมเอ็มบาย ฝั่งขวาแทนที่อุสมันเดเบเล่ฝั่งซ้ายเนี่ยควิชาก็ไม่อยู่นะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นใครวะเปเชเหลือใครบ้างเนี่ย ดูเอก็ไม่ได้ นะตรงกลางอาจจะเป็นกอนซาโลลามอสตามที่สื่อคาดเดี๋ยวต้องดูว่าแนวรุกจะเป็นใครนะเพราะว่าควิชาไม่ได้ติดทีมมาด้วยนี่ถือว่าส่งผลกระทบแน่นอนกับเปเช แนวรุกเราดูดีกว่านะครับเราอาจจะขาดราฟินญาไปแต่ว่าถ้าดูจาก ตัวเจ็บของเปเชแล้วเนี่ยแนวรุกเราดีกองกลางก็ถ้าเขาไม่พร้อมอ่ะตัวหลักของพวกเขาอ่ะเราก็อาจจะสู้ได้แต่แนวรับก็ ว่ากัน นะว่าใครจะผิดพลาดน้อยกว่ากัน นะครับขอดูฮูสกอร์หน่อย เสมอ 2-2 ผมขอตามผลเสมอ ผมให้บาร์ซ่ากับเปเชเสมอกัน1-1 คือจริงๆอยากชนะแหละ แต่ก็ยังรู้สึกว่ามันมีความเกรงมีแกปช่องว่างอยู่แม้กระทั่งแต่ถ้าถามว่านัดไหนที่ควรจะชนะมันควรเป็นนัดนี้นะเพราะเปเชเขาขาดตัวหลักไปเยอะ เสมอ แต่ถ้าอยากให้เกิดขึ้นมากที่สุดคือชนะ 2-1 แต่เบื้องต้นฟันธงไปก่อนเสมอ 2-2 นะครับ เพื่อนๆคิดยังไงว่าผลลัพธ์ในเกมนี้ ลองคอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันในไลฟ์หลังเกมนะครับ หลังจากจบแล้วเรามาว่ากันว่าผลจะเป็นยังไงนะ ขอให้เป็นวันของเราด้วยสาธุนะ ขอชนะเถอะ นะครับอ่ะเดี๋ยวว่ากันนะ นี่คือข่าวสารในวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมสปอนเซอร์ฝากอุดหนุน ทุกๆเจ้าด้วยเขาจะได้อยู่ด้วยกันนานๆนะอ่ะเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ